สวัสดีครับ
ไปขึ้นรีสอร์ท
ไปใส่ตื่นขึ้นมาบ่เห็น
ไปซื้อของไป
โอ้พ่อแต้มกำลังไปซื้อเพิ่นอยากลาบอยากก้อยเดี๋ยว
นั่น
กับอัน
นั่น
ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำ
เพื่อนบอกแม่ว่าแม่ไปซื้อโจ๊กไม่หนูกินแน่
เออแล้วอันนี้รองท้อง
อ่ะ
อันนี้ลองทองก่อนครับ
อัน
เพราะเอก
อันนี้นอนใส่จังไดก่อนเนี่ย
ไปขึ้นไปขึ้นรีสอร์ทแล้วมาพี่
เอาไปเปิดรีสอร์ทไว้ติ
ไปขึ้นเขา
โอ้ยแม่หน่อยเจ้าบ้านรู้ยังซื้อดอก
เขาจะเอาอันนั้นมาบอกเออ
ไปล้ำใส่ในเมียบ้านนั้น
เอาเถอะเอาโอ๊ย
กูเมื่อยเด้
อืม
แหม
เนี่ย
เอ้า
ไปเก็บมะม่วงซอยเพิ่นเพิ่นมาซื้อมะม่วง บ่จัด <laughs>
เอาแล้ว
มันฮ้อน อ่าทีมงานและสาวคณะ พี่น้อง บ๊ายบายกับที่ออกนะครับ
แม่ไม่ลูกลืมโทรศัพท์อยู่เซเว่น
เดี๋ยว
หืม
โทรศัพท์นี่ของผู้ใด
ของหนู
บอกเออ
บอกเอกถือไว้อยู่
ลูก ลูกล่างไปล่างไปแล้วลูกกับแบนใส่น้ำหอนให้ไหม
เอออยู่นี่ล่ะ ไปกินในครัวดีกว่าเด้อ
โอ้ย
ไปไปในครัวเลยครับ
สิเหม็น
เย็นจอยๆเรา
เอ๊ะ
คือข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกค่อยเปิดแอร์อุ่นไว้
เอ้ยเอ้ยอุ่นบ่โอ้ข้างนอกเป็นบรรยากาศของอ่าทวีปยุโรป
แม่น อืม
อ่าก็เลยเปิดแอร์อุ่นไว้
แอฟริกาใต้
อืม
อืมเขามานี่ได้อีเป็นโซนพวกอ่าหิมะ
โอ้โอ้โอ้แถวเอ่อ ไอร์แลนด์
เออ
ลาก็เลยเมื่อยนำคุณพระ
แต่ว่าเจ้าอยู่ไปรถหม่องที่มี
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนครับ
อันนี้มันอยู่นี่มีหิมะ
ครับ
พูดอะไรมีหิมะ
เจ้าก็บอกไปคุณครับตอนนี้
เออ ขอโทษ
บ่เห็นอัน หลายคนก็เลยเกรงใจ
อุ้ยพูดอะ
บ่ผมเกรงใจรถตู้ป้ายแดงนะครับ ผมเลยผมเกรงใจรถตู้ป้ายแดง
บ่ตื่นง่ายดอก
ฮะ
ว่าเพิ่นสิตื่นเจ้าลักหนีแล้ว
บ่แม่นคันบ่ฮอดนั่งเล่นอยู่สิก๊อกแก๊กออกมานี่สิผมสิแล่นไปป้องแล้ว
เอ้าสิเป็นอิหยัง
ย้านแรง
นั่นนี่
เจ้าบ่เห็นบ่ได้เห็นวงงานอยู่ในวงสาวน้อยติ
ฮะบ่เฮ็ดอยู่แต่ว่าก็เกรงใจเพิ่นย้านย้านย้านเจ้าของรถตู้ป้ายแดง
อืม เที่ยวกันน่ะติ
เสี่ยวกันนั่นล่ะครับย้านกัน เกรงใจมัน
ย้านหลาย
ย้านล่ะ
อืม
หาแม่นหาแม่นซ้อนี่แฮ่งสิย้านกว่านี้เดะ
อืมไม่เที่ยวแฮ่งคักติ อืม
ไม่เสี่ยวว่าปานใดย้านมันนี่ล่ะ
<laughs> มันให้ให้ยามมันให้ติ
ไม่เสี่ยว อืมไม่เสี่ยวพอคุยกันได้
อืม
แต่ว่าย้านมันนี่แหละ
อืม เฮ็ดหน้ากึ่งกังใส่นี่โอ้ยขนคิงลุกยาบเลยติ
เออเออ หน้าบูดโอ๊ยขนลุกโลดแหล้ว
อืม
เปลี่ยนคือกัน
โอ้ยผู้ใดก็เป็นเบิดล่ะ ยาม
ยามย่างกายนี่
ขนคิงลุกแทน
ยามย่างกายนี่
อืม
อุ๋งอิ๋งยังว่าเนาะ พ่อโจยิ้มแน่
เออเออเออ ปากกาเสี่ยวคืออยู่
อืมไปหลังบ้าน
ไปกินข้าวค่ะทุกคน
นี่ไหม อีแต่บอกนอนอยู่อันนี้ก็ นอนได้ไหมแอร์ก็มี โอ้ย
สองพอ
ครับ
เขาบอก
พนนมากิน มากินซื้อมะเฟืออยู่
เอาเลย เอาก่อนเอาก่อน
ได้ละอันพระเอกอยู่ไสล่ะมาแม่
ห้องท้องก่อน อันนี้เด้พ่ออีกแม่โอ้ยเจ้าก็ได้
ซื้อมะเฟืออยู่ เบ้าเอกไหม
หมออีกมาอีกบ่
นี่ข่อยซื้อมะเฟืออยู่
ใช่
รถ
มามาเอาโหลดจังไดซื้อมาให้กินบ่เนี่ย
บ่ได้ให้มาก
เอา นี่แหละที่กินกินไปซื้อมาให้แล้ว
เออมีหน้าที่กินกินไปอย่าพูด
อย่าให้สูญนะ
อย่าให้ซูนอย่าให้นี่น้ำโห
เออ
บ่กินได้บ่ล่ะถ่ายวิดีโอได้บ่ล่ะ
บ่ได้
ได้เบิด
นนก็ต้องกิน
พ่อได้โทรศัพท์ลูก
ไม่บีอยู่ใส่ ไม่บีล่ะ
เอาหมู
โอเคผมขอไปซ่อมมือก่อน
เออมันมันลืมมันมันสิได้กลับชีวิตกับบ่มันไกลๆ
มีใครอยู่ข้างในไหม
ตรงนี้
แม่เราขอบยัง
น้องปองปลา
ไผนี่ไผนี่หูก็
ครับ ตอนนี้
เปิดทั้งนึงก็ไปเข้าทั้งนึง
ใส่ว่าอย่างเลย
เสร็จแล้ว
ไม่
<laughs> สวัสดีครับเพื่อน
เอาก็คนรอบคอบเนาะมีแม่ล่ะรอบคอบ
แต่ออกมาอย่าง
ฮะ
แม่แม่สิบอกนะ
อ๋อ
ฮะ
โทรศัพท์ปุ๊บปั๊บน่ะเหรอ เออขันมันเป็นแม่นี่บ่ได้คือเด้อ
สวยไหม สวยไหม เองถ้าสวยปะ
โอ้เจียว
ประดับประดา
เห็นหุ้งกินข้าวบ่ล่ะ
กินดีๆกูตากับอันนั้น
อืม
นุ่มจืดบ่กินนะคะ
ใหญ่ เป็นภาษาจีน
มันสิบ่กิน
เนาะ
แม่ครับแสบอ่ะ
เอาอยู่บน ไปแล้วเป็นฝนสิโต
มาอยู่คือตุ่มๆดิ
พนนมา
เอาก่อนเอาก่อน
นี่นี่
อ่าพ่อ
โอ้ที่เด็ด
ไม่ได้
กินอาหารญี่ปุ่น
เนี่ย เซเว่นมา
ทั้งญี่ปุ่นทั้งโจก
เอาเอานั่น
อืม
โจกสองห่อ
อืม
โจกสองซอง
คือไม้สามสอง
ทำไมไม่สระผม
ตื่นเลยสิจ๊ะ
เอากล้องติดไปหน่อย
อืม
ฮะแต่
อืม
มันจะไปวันไงอยู่มันบอก เออ
เมื่อวานนี่บ่ได้เผาป่าเนาะ
อืม
ของกินหลาย
หลายแฮง
นี่เพียไหมปลานิ่นตัวสัมพีไหมไอ้
เอ้าไม่เห็นเอาปากกันมาเอาไปใส่คนละ
เดี๋ยวเราก็เฮ็ด
นี่น้ำยาของคุณบอก
แดดเดียวซะแล้วจังหน่อย
มาเอกไปขึ้นรีสอร์ทเจ้า กลับมาอยู่น้ำหมูกลับมาอยู่น้ำหมูพี่
บ่ต้อง
อย่าบอกยาก
บ่ต้องขึ้นถึงเวลาแล้ว บ่ต้องขึ้นนะ
เมื่อคืนยากกะติออกเที่ยงติ
เออโอเค
พ่อมาอยู่นี่
ของเลย
จ้าจ้า ฮะ ของ ของคนที่
เนี่ยมานอนหม่อง
กระบะไว้
เฮาว่านี่อยู่นี่ข้างๆนี่
ถ้าพี่ออกไปพร้อมกัน
เอาพร้อมกัน
แมน
ที่ออกจากโมงตั้ง
สี่
จักกิโลลองจับมันก็ได้
สี่โมงแรง
ร้อยร้อย
แต่ว่าก็บ่ไกล
หนึ่งกิโล
หนึ่งร้อยกิโล
สี่โมงออก
เรียนชั่วโมงกว่าๆร้อยเอ็ด
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตีไปสองชั่วโมงเลย
ฮะ
ร้อยเอ็ด
เราจะใช้งานอยู่โคราชไหม
เปิดไหม
ร้อยกับมันร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
งานโคราช
ร้อยหนึ่งนั่นแหละ กิโลร้อยกิโลหนึ่งกับหนึ่งกิโล
เอาโน่นเอา
ลองสั่งเบิ่งแล้ว
เอากินก่อนกินก่อนเจ้า
เคยกินยา
อย่าไปอยากน้ำข่อย
มันเฮียเอก
พ่อกินโจ๊กไหมมีโจ๊ก
โจกตัดโจก
มาเมเบาเอก
เอาก็ให้ ยากเลยไหม
อย่าให้ต้องไปเอิ้น
แม่นั่นอยู่ใส่หมักอันแจวไหมแจวอยู่ในนั้นบ่
น้ำพริก
ไม่ได้บองบอก
อืม
น้ำพริกน้ำพริก
แจวไหมเห็นบ่
ว่างานเขาพอใจไปของเงิน ไม่ได้บอง
ไปเรียกว่าอิหยัง
นี่ดิ
เอา
มีลายฟอง
ข้าวปาก
เมื่อไหร่
อืม
โอ้ยดิ
เดี๋ยวน้องนกน้องนก
โอ้ปลาร้าปากแดงติของปามนั่น
บอไอ้แมงดาเด้
โอ้พริกแมงดา
มันมีอยู่สองอันเอาของเราไปอันหนึ่ง
อืม
ไม่ไม่หลายบ่
เนี่ย
มีคนที่กลัวหลายแล้ว
มันเบี้ยในถุง สี่
พี่เอกับพี่ร้านหน่อย
ไปไหน
ไปยีมา
ก็ให้เขาพักเขาผ่อนเนี่ยลูก
<laughs>
ก็แล้วว่าแล้วสิมาเนาะ
อาจจะมาตอนเที่ยงหรือเปล่า
รถคันเที่ยงเอามาแล้วมาแต่มาแต่เสา
คือคือบ่ลุกดอกนั่นบ่ล่ะคันเที่ยง
เขาก็สิเมื่อยเนาะ
เมื่อวานนี่ก็มาว่าสั่นแตกเฮวเฮว
มึงไปเอิ้นแม่ติมบ่คือบ่รู้
เอ้าเราจะ
เออ
ปลุก
ไม่ติมดิ
แล้วปลุกสองรอบแล้ว
เอ้าย่างมาคือบ่เห็นผู้ใด
เราไปคน
ผู้น้อยเนาะนอนขดอยู่ใจกับมิดอีหลี
ก็เอาผ้าคลุมเจ้าของไว้
อืม
แต่ว่าเรากินข้าวแล้วรอบนึงเด้
โอ้
อาบน้ำแล้วแล้วก็มานั่งกินข้าว
แสดงว่าเราหยุดแล้ว
กับอันกับข้าวอยู่นี่
เพราะมื้อนี้เราก็ไปศรีสะเกษกันเองเลยมื้อนี้
มื้อแลงสิมื้ออื่นสิเก็บกันอีก
ศรีศรีสะเกษเราก็เข้าบ้าน แล้วก็ไปลำอุบลเราก็เข้าบ้านที่เก่าแม่นบ่บ่ไกลกันแม่นบ่
บ่ไกล
อืม
ไอ้คนซื้อเต็นท์ไปหน่อย
พอนน
ยังว่าอยากไปนอน
บอกว่าโจในก็มันคือ ลงล่ะ
เอาเขาจะลง
เฮ็ดยังไง
ที่อะไรกันน่ะ ที่อยู่อุบลงานอยู่อุบลมีเมืองใด
ศรีสะเกษแล้วก็อุบลอุบลศรีสะเกษ
วันที่สิบสอง
เพิ่มมวง
แม่นบ่
สิบสอง
อันนี้มีร้านอิหยังเกาะอิหยังเกาะ
ชาบู
ชูชีอิหยังนี่ล่ะอิหยังอิหยังนี่ล่ะ
มิซูบิชิมิซูบิชิ
อืมเออเออซูอาซีอันนั้นล่ะ เพิ่นเพิ่นสิเลี้ยง
อืม
เพิ่นเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพิ่นให้
อ๋อ
ครอบครัวของนี่เขาไปกิน
เป็นร้านร้านอาหารญี่ปุ่น
อันที่อิหยังปลาอิหยังละลายในปากน่ะ
โอ้ร้าน
ชาบูหรือร้านเนี่ย
ลูกหนูอ่ะหนูว่าบ่
อาศัยเสลียนเรียนน่ะบ่
นี่ก็ละลาย
ไปกินปลาแซลมอน
เป็นร้านอันนี้
เออนั่นล่ะปลานั่นล่ะ
อืม
เพิ่นสิเลี้ยงเพิ่นบอกว่าให้ทำให้ทำบอดให้เนี่ยว่าว่างบ่ช่วงประมาณเที่ยงไปหาบ่ายโมง
แซลมอน
อืม อยู่ไสอยู่ร้านมันอยู่ไส
อยู่อุบลเพิ่นว่าคันว่างให้โทรไปบอกมันจะไกลงานล่ะ
อืม
ให้โทรไปบอกเพิ่นเพิ่นสิ
คัน เที่ยงเขาอีทันออกไปบ่
ก็ต้องมา
อืมคันคันดีเลยน่ะต้องเป็นช่วง
เที่ยงเที่ยงเท่ากัน
ไป
เลิกไม่ใหม่เนาะ
ประมาณสามประมาณสามสี่โมงแลงสิ
เมื่อไหร่เพิ่นแห่
อืม
อยากบอกว่าจะสิออกจากบ้านเท่ากับใกล้เติบ
อืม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 เอาจังว่ากัน
กิน
เกม
เดี๋ยวไป
กิน
เฮ้ยหนูต้องไปจูนก่อน
เอา
จำบ่ได้
มันโทรทัศน์ไล่เลยไม่ได้จูนอยู่
จูนก่อน ว่าเพิ่นว่าอีหยังในเมื่อวาน ก็มีเบอร์เพิ่นอยู่
อืม เอาขอบคุณล่วงหน้า
แซ่บบ่ปุ๊บปั๊บเอ้ยคือสิแซ่บแล้วเนาะ
ได้ไปได้ไปบ่ได้ไปกันทราบถึงเจตนารมณ์แล้วก็ขอบคุณ
แม่นบ่ได้กินก็แซ่บเด้อเดี๋ยวนี้
รัดไปโลดแม่นบ่ ครับ
ลูกเพิ่นเปิดร้านอยู่ในเมืองเพิ่นว่าเพิ่นบอก
นั่งกินคนเดียว
ลูกเพิ่นเปิดร้านอยู่ในนั้นเพิ่นอยากให้ไป
อืม
กินเพิ่นไปเป็นเกียรติเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เชิญไปเป็นเกียรติ
ยาอยู่ไหน
โบ
กินของในร้านให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า
อืม
ก็ดีครับ
อืม
เอามากินคือกันเลยทั้งนั้น มันจะดี เอาต้องเรื่องซัดมาซ้อมก่อนเลย้
โอ อันกินอันนี้ผิวดีเด้ เบิ่งนี่เบิ่งดิ
มี
เบิ่ง
นี่ นน
เบิ่ง
ว่าแล้วเอาจริงโง่มากัด
เอ๊ะกันเด้เบิ่งเบิ่งหมออินเอาแขนมาดูเอาแขนมาดูนั่นเห็นบ่เขากินทุกมื้อก็อีเป็นที่เลย
บอหัวก็กินในขวดนี่ละขวดก็แล้วสิกินนี่ละ
อันเบิ่งผู้กินทุกมื้อดูบ่ได้
อันนี้ก็กินเฮือนเลย
บ่ได้กิน
ยาขาวซ้ำ
เอ้
ยาขาว
ยขอทาขอทา
อยู่ไก่ซุ่มอยู่บ่ได้มันห้อยไก่
อิหยัง สีมันสิติดบ่
สีมันงาม
ว่าซุ่มกัดกันดีๆ
บ่อีกล้ำไปกับพี่น้องก็เห็นใจครับก็บ่ค่อยเหลียพี่น้องค่าเลี้ยงค่าตู
เป็นหยัง เออ
หมู่เขากระปุกหนึงเขาท้าได้เป็นเดือนอันนี้กระปุกหนึงท้าได้
เอาแบบ
<laughs> บ่พออาทิตย์
โอ้ยนี้เมื่อเราพอแล้วพี่น้องเอาซุ่มนี่ละ
ฝากพี่น้องเด้อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว
ครับ
ทัวร์อุบลทัวร์ศรีสะเกษรอบนี้ก็
ว่าข้อมูลไหนนะมือใดเพิ่นถามอะไรอยู่เด้
วันที่แปด
ที่แปด
มื้ออื่นค่ะ
วันที่แปดพ่อไก่กับครูต่ำ
อืม
พ่อไก่เป็นไผว่าที่พ่อไก่เนี่ยเป็นคนที่พาอุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงนำตลาดนัดตั้งแต่วันดังพุ่น
โอ้ครับครับ
พ่อไก่แล้วก็ครูต่ำผู้
มันไปตามคนที่
สอนร้องสอนรำ
อืม
ครับบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงกลุ่มปิดรอบนี้
เดือนที่แล้ว
ครับ
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดแอมชนทิชานี่พี่น้องคิดว่าพี่น้องสิรอเบิ่งคักอยู่
โอ้แอป อืม
แอมชนทิชา ร้องเพลงคู่กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือเป็นตาฮักแท้เนาะ
ว่า
คือจังไดก็ต้องเมาอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญมีอยู่ทั้งสองช่องสองช่วง
แม่น แม่นสองช่วงครับ
จ้ะ
บัตรราคาพี่ปั๊บ
ราคาสามร้อยหกสิบบาทค่ะ
ครับ
สามมือแรกร้อยแปดสิบสองมือหลังร้อยแปดสิบค่ะเพราะฉะนั้นเมาดีกว่าค่ะหามือไปเลย
ครับ บัตร
ถูกกว่าจ้ะ
ห้าหมื่นไปจักบาท
ซื้อได้อยู่ไสอยู่ตลาดสดนี่บ่บัตรอะ
โอ้ยเจ้าของไป
ข้างหน้าบ้านก็ซื้อได้ค่ะ
<laughs> ทักไปที่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
ครับเอาฝากพี่ฝากน้องครับเป็นกำลังใจให้ทีมงาน
ขอบตาดำ
ขอบตาดำขอบตาเขียวขอบตาเหล่
คุ้มตา
ครับ
คุ้มตาเขียว
ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามทุกการรับชมครับ เบิ่งแล้วก็ฝากช่อง พ่อแม่อุ๋งอิง ฝากช่องภูมิใจฝากช่องมอนอิงฝากช่องเบาอีกพี่น้องเบิ่งไปทุกๆหม่อง
ว่าดี
ช่องลาแล้ว
ช่องโลกมุนบ่
แมน
อยู่ได้ทุกสอง
อยู่ในทุกซอง ว่าแต่เราจับโทรศัพท์ผู้ใดละหมุนโลด
ครับ
ขนาดพอยุดตั้งกล้องอยู่ซื่อไลฟ์สดนี่ยังหมุนได้
<laughs> เอาฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกันครับทีมงานสาวน้อยเพื่อนเพลง บ่มีหยังตอบแทน มีแต่เสียงร้องเสียงลำ
แซ่บแม่กินแล้วบ่ได้กิน
มีแต่ โอ้ย
คนสิว่าดีดีคารมดีดีเป็นแต่เมียหลายเป็นแต่เมียฮักเป็นแต่เมียหอมอีหลีเด้
เนอะ
บ่ซ้ำเบาเอก
เออ
นี่นะ
ดอกเนาะ
แม่น
อ้าว
อืมแม่นแล้ว
บ่อีกค่าลมบ่ดีแต่ว่าไปฮอดบ้านเลย
ซั่นมานอนนำเราแล้ว
ไปแล้วก็ไป
ต้องมีหยังล่ะ
ต้องมีอิหยังหลายจังแอบไปนอนผู้เดียวบ่นอนนำหมู่
เออ ได้ยินแต่เพิ่นว่าก่อนตอนไปอยู่สาวน้อยไป
อืม
เกรงใจบอสผมอยากผมเสียงดังผมเป็นคนเสียงดัง
สิไป ผู้นี้เด้อผู้นี้เด้อนี่ซั่นว่า
โอ้ยหนีดอกพี่น้อง
ไปลำไสได้เมียหั้นซั่นนี่
โอ้น้ำ
น้ำใจเมียหันโอ้ตาย
ส
บ่
สวัสดีพี่น้อง
เมียเมียพ่อเอกนั่นต้องเป็นคนใส่เสื้อสีแดงแดงใส่มงกุฎนั่น ใส่เสื้อแดงแดง
แดงแดง
มิสเกิร์ลไทยแลนด์
ผู้ใดล่ะปะ
ที่ไปเต้นอยู่หน้าเวทีเฮาน่ะ
ดิสเกิล
โอ้เห็นแล้ว กับคนนั้นล่ะเมียหลวงน่ะคนเอง
เอา
ช่องไหน
ดิสเกิลไทยแลนด์
เอาขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ
เอาลงเอามาครับ
เด้